จูงกะสวัสดีแมววังโพนนะครับ ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชม ช่องเฮฮาสาระนะครับ วันนี้ก็มาดู ฝายน้ำล้นนะครับ ซึ่ง ที่ทำให้น้ำท่วมไปที่ ไร่ของเรา คือเป็นจุดตรงนี้เองนะครับ เหตุผลซึ่ง น้ำมาแล้วก็ นะครับ ไม่สามารถที่จะระบายได้เนื่องจากสปินเวย์นั้นทำสูงเกินไปนะครับ อีกอย่างก็ไม่มีช่องระบายน้ำแบบ พิเศษหรือว่าแบบฉุกเฉิน ในการที่น้ำ เวลาน้ำมาเยอะๆนั่นเองนะครับ ก็ แทนที่จะทำไว้สัก3ช่อง เวลาน้ำมาเยอะๆนั้นก็จะได้เปิด ประตูนะครับ ซึ่งให้มันต่ำ นะครับ แต่ทางนี้ไม่มีเลยคือจะทำเสมอกันหมดเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะว่าไม่ได้ลอก เป็นแก้มลิงด้านนี้นั่นเองนะครับ ก็ น้ำมาซึ่งมาก็ไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรไว้เลยนะครับ นี่ ก็มาเป็นสระแบบธรรมดาหลังคันมาขุดนะครับ เมื่อก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่มี นะครับ เมื่อก่อนนะครับหลังคันตรงนี้ไม่มีนะครับ พอมีโครงการมาขุดนะครับ แทนที่จะลอกหลังคันตรงนี้ไปให้หมดเลย แล้วก็มาปั้นซึ่งนะครับทำเหมือนคลอง มาปะทะกับจุดตรงนี้ นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ระบายไม่ทัน น้ำก็เลยดันขึ้นไปที่ ไร่ที่สวนของเราฝั่งข้างบนนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม่มีแก้มลิงในจุดตรงนี้นะครับ ถ้า ขุดตรงนี้ออกนะครับทำแก้มลิงหรือว่าขุดให้ลึกนะครับ พื้นที่นะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ ประมาณ10 ไร่นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมาขุดไว้แบบนี้นะครับ ท่านผู้ชม ฝั่งนู้นก็เป็นหลังคันนะครับ แล้วก็มาทำเหมือนสระนะครับ แทนที่จะลอกไปให้หมดนะครับ คือปัญหาเลยนะครับ นี่แหละคือปัญหา ถ้าลอกแก้มลิงตรงนี้ให้หมดนะครับ ความลึกประมาณ10 เมตรนะครับ เก็บกักน้ำได้ซึ่งประโยชน์หน้าแล้งนะครับ สามารถทำนาปรังได้เลย ส่วนฝั่งนี้นะครับ เป็น พันไร่นะครับ เพราะว่า ถ้าลอกตรงนี้นะครับ เก็บน้ำได้ไม่ใช่น้อยนะครับ นี่ คือปัญหานะครับ แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ไม่น้ำก็เก็บไม่ได้ ไหลทิ้งเสียดายนะครับ อันนี้คือความคิดเห็นนะครับ มาดู พามาชมนะครับ นี่ซึ่งไหลทิ้งเลยนะครับ ไม่ได้ไปเก็บในกระเพาะแก้มลิงแก้มอะไรได้เลยนะครับ ไหลมาจากข้างบน ถ้าน้ำมาเยอะก็ขึ้นไป เสียหายคนข้างบนอีก <laughs> พามาชมกันนะครับ
ปัดเลย
หน้าบ้านเจริญล่าเนี่ย นายโยมมามือล่ามา ไหนดูปลาหน่อย โอ้ ไหนเปิดดูดิ ได้ปลาอะไรบ้างมา
มือ โอ้ไม่รู้จักภาษาเสียบ
เปิดดูดิ นะครับน้องๆครับมาตกเบ็ดปลากดนะครับ แต่ไม่ได้ปลากดนะครับได้หลายชนิดเลย ทั้งปลาไม่กด ทั้งปลากดปลากระแยงเนาะ
อ๋อใช่
โอ้นี่ได้ปลาให้จาระเม็ดด้วย โอ้มาจากนู้นแน่นอนเลยปลาจาระเม็ดนี่อ๋อ โอ้ นี่ โอ้ได้ทั้งปลาดุกปลาอะไรอีกโอ้แน่นอนเลย <laughs> นี่ครับ <laughs> ใส่เหยื่ออะไรนะเหยื่อดูเหยื่อหน่อยดิ
อันนี้ลูกไปเหรอ ไม่ลูกหัวเหี้ย รู้นะเลย
ไหนเหยื่ออะไร ใส่เหยื่ออะไร มาดูเหยื่อหน่อย อ๋อใส่เดือนโอ้ไปขุดที่ไหนได้เยอะแยะจังใส่เดือนนี่ นึกว่าใส่เหยื่อไออะไรนะ ของปลากดอ่ะ มีเหมือนกันใช่ไหมโอ้ แต่ไอไส้เดือนมันดีกว่าป่ะ นี่นะครับปลากดเขาจะชอบขึ้นมาแบบนี้เนาะ ไม่ว่าปลาอะไรเลยปลามาแล้วก็ขึ้นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างไหลแรง เลยทำให้ มาค้างอยู่ตรงนี้นะครับส่วนน้องๆเขาก็จะตกเป็ดนะครับ พิมพ์สั้นมั่วเอง พิมพ์สั้นละมอสตัวเอง เกิดหนึ่งมอสตุ้ยประจำไม่ได้ เกิด อ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยมีปลาเนาะ นี่เนี่ยอ๋อ โอ้ โอ้เนื่องจากเขาใส่ ไอ อวนด้วยครับ เลยปลาขึ้นมาไม่ได้เกะกะ <laughs> เอาพามาชม เฮฮาสาระกันนะครับมีทั้งสาระและก็ นะครับเฮฮานะครับดูกันไปนะครับท่านผู้ชม ก็ได้พามาชมที่ เอาติดแล้วเปล่า ได้ไหม โอ้ ไหนดูปลาหน่อยเออโชว์ปลาหน่อย <laughs> เออ ปลาหมอปลาหมอปลาพยาบาล <laughs> ได้แล้วครับ <laughs> เอา สนุกสนานเฮฮากันไปนะครับอย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย นะครับกับช่องเฮฮาสาระนะครับ พาท่านผู้ชมได้มาติดตามชมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ